สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาก็จะพาไปเที่ยวงาน Thai Food Fair in Perth นะคะ ประเทศออสเตรเลีย
อืม นี่ วันนี้เราก็ถ่ายนางแบบของเรา <laughs> สัญลักษณ์นี่ไงเออ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อ่า ทางเข้าเนาะนี่ค่ะ เนาะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ใครอยากมาก็มานะคะ นี่เนาะ นี่ธงบ้านเราค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ กว้างขวางค่ะ เนี่ยทางนู้นค่ะ
ภายในงานนะคะก็จะมีอาหารบ้านเราให้เลือกหลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นค่ะ งาน Thai Food Fair in Perth นะคะ ก็จะจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ก็ทำให้แบบว่ามีคนไทยเนาะมาเลือกซื้ออาหาร แล้วก็จะได้พบปะเจอกันค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่าหายคิดถึงเมืองไทยไปอีกเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นการแสดงเนาะให้เราชมค่ะ ส่วนสาเนาะก็ไปเดินดูอาหารแบบว่า มีอะไรที่เราอยากกินเนาะก็ไปสะดุดบัวลอยค่ะ ชอบกินมากเลย
ยักษ์อร่อยมากค่ะ
ก็ ซื้อบัวลอยมากินซะหน่อยค่ะ ลูกสาวก็ชอบค่ะ นางชอบกินพวกขนมหวานขนมปิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นเมนูอะไรที่นางโปรดเนาะแล้วก็จะเป็นชาไทยเนาะ นางก็จะชอบมากค่ะ ส่วนสาก็กินค่ะบัวลอยนี่แบบว่ามัน อร่อยค่ะ รสชาติแบบว่าโหอาหารบ้านเราเนาะพอได้หายคิดถึงค่ะ เป็นเมนูที่แบบว่าสาก็ชอบกินแล้วก็เป็นเมนูโปรดค่ะ ส่วนป๊อเปี๊ยะนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ จะเป็นอะไรที่แบบว่ากรอบอร่อยค่ะ อันนี้ชาไทยลูกสาวนี่นางจะชอบกินมากเลยค่ะ ไปร้านอาหารที่ไหนนางก็จะสั่งแต่ชาไทยค่ะ ส่วนป้าอ้อยนะคะ ก็ชอบก๋วยจั๊บค่ะ บอกว่าโหก๋วยจั๊บนี่อร่อยมากมายเลยล่ะค่ะ นั่งกินไปนะคะ แล้วก็แล้วก็ได้ชมการแสดงเพลินไปค่ะ การแสดงนี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเออ สวยงามค่ะ นางรำก็สวยค่ะ นั่งไปก็แบบว่าเราหายคิดถึงเมืองไทยเลยเนาะ ชมเพลินไปเลยล่ะค่ะ
การแสดงแต่ละชุดนี่น่าชมใช่ไหมล่ะคะ วันนี้สาก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ